สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงภาพรวมของคุณในเดือนมิถุนายนนะคะ การงานการเงินความรักเนาะก็มันเป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ ดูแอดไลน์ได้ที่ description box นะคะ แล้วก็ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนับได้ทั้งแบบลัคนาราศีแล้วก็ดูได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกขึ้นอยู่กับว่าคุณมีลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ โอเค มาดูกันเลย ขอดูพลังงานของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในเดือนมิถุนายนหน่อยไหนดูที่ผ่านมาก่อนว่าที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงที่ผ่านมาคุณเข้มแข็งมากขึ้นแล้วนะชีวิตคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลาคือคุณผ่านจุดที่แบบว่า เหลือเชื่อในชีวิตมาได้เยอะมากๆแล้วอ่ะ คุณผ่านอุปสรรคผ่านอะไรด้วยตัวเองมาเยอะมากๆบางคนมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายประเทศเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีโดนหักหลังหรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณแต่คุณก็ผ่านมาได้เสมอคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ดีกับคุณเสมอไปเหมือนแบบว่าโดนหักหลังจริงๆแต่ว่านั่นแหละตอนนี้มันดูจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมาดูซิว่าพลังงานของคุณ ในเดือน มิถุนายนเป็นยังไงบ้างคะ พลังงานของชาวธาตุไฟในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเนี่ยเป็นช่วงนี่ไงมุ่งหน้าไปสู่สิ่งดีๆไพ่ขึ้นมาเลยเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะรักใคร่เอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะในเดือนนี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ คุณจะได้รับสิ่งที่คุณถวิลหามาตลอดคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการมาตลอดนะคะใต้สำรับเป็น2ดาบเอาวางไว้ก่อน มาดู ไพ่ออราเคิลกันหน่อย เก็บ วางไว้นี่ก็ได้อะไพ่ออราเคิล ครอบครัว ความสำเร็จ หน้ากากเห็นไหมยังอยู่กับคนที่ไม่จริงใจอยู่เหมือนเดิมเลย ขอดูไพ่ใบชาหน่อยค่ะไพ่ใบชา แครอท ว้าว Best Bread Coins ว้าว มาดูกัน พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง เข้าสู่การเดินทางที่ดีมากขึ้น บางคนในที่นี้มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง โยกย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงาน ใครที่มองหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่เข้ามาด้วยนะคะ คุณกำลังทุกอย่างรอบตัวคุณอะกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี ผลบุญที่คุณทำมา กำลังจะส่งผลกลับมาให้กับตัวคุณแล้ว คุณเห็นป่ะตอนนี้น้ำมันขุ่นอะน้ำมันขุ่นน้ำมันเป็นคลื่นๆอะแต่ว่าคุณกำลังจะเดินทางไปสู่ชายฝั่งที่มันสว่างแล้วอะคุณกำลังจะได้เจออะไรที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขแล้วนะคะ ไหนดูซิสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้การเงินของคุณจะมีการ balance ลงตัวมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินต่อไปเนี้ยไม่ใช่แล้ว คุณจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามาแล้วโอกาสใหม่ๆเนี้ยมันจะนำพาความมั่นคงมาให้กับคุณนำพาความสุขมาให้กับคุณ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวใครที่แบบว่าโอ๊ยอยากไปเที่ยวแต่ว่าไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าในเดือนมิถุนายนน่าจะมีแล้ว ที่ผ่านมาคุณทำเพื่อคนอื่นมามากแล้ว คุณรับฟังคนอื่น คุณช่วยเหลือคนอื่นมามากแล้วเป็นไพ่ของการช่วยเหลือ เป็นไพ่ของการทำบุญทำทาน ในตอนนี้คุณจะได้รับผลบุญนั้นกลับคืนเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ทำบุญอยากให้ทำต่อไป ที่ผ่านมาคุณทำดีแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็อยากให้คุณทำต่อไปนะคะ ไม่ใช่อันนี้เป็นสิ่งที่มุ่งหวัง พูดผิดขอโทษ แต่ว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะเป็นอิสระ คือคุณอยากที่จะเป็นอิสระ คุณอยากที่จะมีความสุขแหละ แต่ว่า มันยังมีอะไรผูกมัดอยู่ เพียงแค่ตอนนี้ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราอยากให้ระวังนิดนึงคือระวังปัญหาที่จะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว เช่น ปัญหาเรื่องของการเงิน ปัญหาจากคนอื่น เอาปัญหามาให้คุณแล้วทำให้คุณต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่น คุณต้องนิ่งให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาขึ้นมาแล้วคุณไม่นิ่ง ทุกอย่างมันจะดูแบบพังไปหมดเลย แต่ถ้าคุณนิ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนการฟาดเคราะห์แล้วจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ เป็นเหมือนการเกิดใหม่ เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณหลังจากที่คุณได้เจอปัญหานั้น เนี่ยวางตัวให้นิ่ง ไม่ต้องไปสนใจอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองไม่ต้องไปสนใจนะคะ แนะนำว่าใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อนและมีสติให้มากๆในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ปัญหาเข้ามาจากคนอื่นเยอะแยะมากมาย แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ ขอแค่นิ่ง ใช้คำเดียวเลยว่าต้องนิ่งให้ได้เท่านั้นนะคะ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดี มีคนคอยช่วยเหลือ support ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบต้องกังวลจะเป็นช่วงเวลาที่เนี่ยไพ่สรุปเป็นไพ่แห่งความมั่นคงอ่ะ เป็นไพ่ที่ วางแผนมาแล้ว วางแผนชีวิตตีกรอบชีวิตมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี คุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ในเนี่ยไพ่มาดูไพ่ เขาเรียกว่าไพ่อะไรนะลืม <laughs> ไพ่พันตาไพ่พันตานี้ไพ่พันตา Oracle นะคะ ยังอยากให้คุณระวังเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณ คนที่สวมหน้ากากเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าคุณมีความสำเร็จนะพกเหรียญสีทองติดตัวความปังจากคูณ2ลองพกเหรียญ10หรืออีกเคล็ดหนึ่งอะค่ะ เอาเวลาคุณไปทำบุญใช่ไหม ทุกครั้งที่กรวดน้ำอะกรวดน้ำลงเหรียญ10แล้วเอาเหรียญ10นั้นอะไปหยอดตู้ทำบุญ ตู้ชำระหนี้สงฆ์ตู้อะไรก็ได้ในวัดนะคะ จะช่วยเสริมความสำเร็จความปังของคุณนะคะ ครอบครัวช่วงนี้อยู่กับครอบครัวไปก่อน คน เรามองว่าครอบครัวน่ะจะเป็นเหมือนที่เยียวยาจิตใจของคุณได้ดีมากๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณด้วย เดือนนี้ขอให้ตั้งใจทำงานเถอะ ตั้งใจทำงานแล้วเนี่ย โอกาสดีๆจะเข้ามา เงินก็กำลังจะเข้ามาด้วย ขอแค่ทำงาน รู้สึกว่าเงินน่าจะมาจากการทำงาน ไม่ได้แบบว่ามาจากโชคลาภหรืออะไรนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยที่การงานของคุณ การงานของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในเดือนนี้การงานของคุณเป็นยังไงบ้าง การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ฟรีแลนซ์ เอาดูงานประจำก่อน คนที่ทำงานประจำนะคะ ระวังคือ ขึ้นมาเตือนเหมือนเดิม ระวังคนที่ ใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ระวังคนที่ไม่จริงใจ เอาเรื่องของคุณไปพูด เอาเรื่องของคุณไปบอกต่อ แล้วทำให้คุณเสียเครดิตในการทำงาน ทำให้คุณเสียความน่าเชื่อถือในเรื่องของการทำงานได้นะคะ แต่เขาทำอะไรคุณได้ไหม เขาทำไม่ได้ มีคนคอยอิจฉา เพราะว่าคุณจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงานมาก มันเลยทำให้แบบว่าเหมือนมีคนอิจฉาอยากที่จะได้สิ่งนั้นจากคุณไปอะไรประมาณนี้ ปัญหาเข้ามาแบบกระทันหัน แต่คุณผ่านไปได้ เห็นไหม ปัญหาเข้ามาแต่คุณผ่านไปได้นะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายค่อนข้างที่จะเห็นถึงผลงานของคุณ ผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะรับรู้ได้ว่าคุณกำลังเจอกับอะไรอยู่ แล้วเขาจะช่วยเหลือ support คุณ ในเดือนนี้ขออย่างเดียวคือ อย่าหวั่นไหว ให้เติมพลังบวกให้ตัวเองหลีกเลี่ยงพลังงานในแง่ลบซะแล้วก็ทำแค่หน้าที่ของตัวเองก็พอ ทำแค่งานของตัวเองมุ่งมั่น อย่าไปสนใจอย่างอื่น อย่าไปสนใจสิ่งที่เขาทำอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่สนใจแล้วคุณปล่อยตัวนิ่งได้ คุณจะดูมีวุฒิภาวะมากพอแล้วคุณจะได้เติบโตในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำแล้วอยากหางานใหม่ ไหนดูสิ คนที่ทำงานประจำแล้วอยากหางานใหม่ มีโอกาสได้งานใหม่นะ มีโอกาสได้งานใหม่แต่ว่าต้องไม่บอกใคร อยากทำอะไรให้ทำเงียบๆ เพราะว่าถ้าบอกคนอื่นปุ๊บ ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ เนี่ยทุกอย่างมันจบแล้วแหละไหนดูที่สามดาบคืออะไร จบแล้วจริงๆ โอเค ใครที่มีงานประจำอยากหางานใหม่ มีโอกาสที่จะได้ในเดือนนี้เงินเดือนดีขึ้นด้วย ปัญหาทุกอย่างจบเลย แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากหางาน หมายถึงว่าคุณอยากจะหางานใหม่ คุณต้องเงียบไม่บอกใครว่ากำลังจะหางานใหม่ คือต้องจัดการคนเดียวแล้วค่อยบอกตอนที่คุณได้แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือนั่นแหละ คนที่จะมาแบบไม่ซื่อกับคุณอะแต่ว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆนะ เพราะว่าคุณลอยตัวแล้วอะคุณดูแบบอยู่เหนือปัญหาแล้วอะคนที่ทำงานแบบฟรีแลนซ์ค้าขายหรืออะไรที่แบบว่าเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ มาดูสิ คนที่ทำงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์ค้าขายนะคะ พยายามเอาชนะความขี้เกียจไปเอาชนะความเหนื่อยของตัวเองให้ได้ แล้วดี โอ้โห การเงินมาแบบเต็มเต็มจุกๆ คุณเป็นคนมีไอเดียดีๆอยู่แล้ว มีความคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่แบบทำอะไรแล้วทำเลยอะคิดแล้วโอ๊ยทำเลยไม่รออะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ทุกอย่างดีนะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะแบบว่าเห็นผลงานโดดเด่นมากๆโอ้โห 1เหรียญขึ้นมาเดือนนี้ดีทั้งการงานทั้งการเงินนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าชื่นชอบในผลงานของคุณ ชื่นชอบในสิ่งที่แบบว่าเป็นไอเดียของคุณนะคะ ขอแค่อย่างเดียวคือ ขอแค่สม่ำเสมอ ที่ผ่านมาคุณสร้างความเชื่อมั่นของตัวเองมาตลอดอะแล้วตอนนี้มันเห็นผลแล้วนะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเชื่อใจค่อนข้างเห็นผลของคุณแล้วนะคะ เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ไพ่เหรียญขึ้นมาทั้งนั้นเลย เดือนนี้เงินคุณดีมากๆ เงินมาพร้อมงานสะพัดมากๆนะคะ ขอดูหน่อยว่าเสริมดวงยังไงดี คนฟรีแลนซ์ โอ้โห คิงเหรียญยังขึ้นมาเลยนะ <laughs> ดีดีดีไม่มีอะไรต้องกังวลก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่คุณแบบว่าไหว้เจ้าพ่อกวนอูด้วยก็ได้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินเนาะ คนที่กำลังมองหางาน คนว่างงานที่กำลังมองหางานนะคะ โอ้ คนว่างงานที่กำลังมองหางานไหนดูสิ เหนื่อยนะเนี่ยหายาก ถามว่าหาได้ไหมหาได้ แต่ว่าเหนื่อยอะหาเหนื่อยเลยอะ เราแนะนำว่าอยากให้ลองไหว้พ่อปู่ฤาษี ไหว้ทำบุญลงศพอะค่ะ แล้วก็ไหว้เกี่ยวกับเทพที่เป็นผู้หญิง ได้หมดเลยพระแม่กาลี พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา เจ้าแม่กวนอิม พระแม่ทุรคา พระแม่สรัสวตี อะไรก็ได้ที่เป็นเทพผู้หญิงที่คุณนับถือ ไหว้ได้หมดเลย นะ แล้วก็ทำบุญลงศพกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนิดหนึ่ง ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานเข้ามาถามว่ามีโอกาสได้ไหม มีโอกาสได้แต่เหนื่อย แต่ไม่น่าเกินกลางเดือนคุณจะได้งานที่คุณต้องการมา แต่ต้องหาหนักนะ คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมันขึ้นมาว่าทำอะไรได้แบบนั้นอะถ้าคุณหางานหนักๆแล้วคุณทำเต็มที่อะคุณมีโอกาสจะได้ แล้วงานที่คุณจะได้เป็นงานที่ดีกับตัวคุณด้วยนะคะ เครียดใช่ไหม ช่วงนี้ดูเครียดกลัวหางานไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทางนั้นเลยที่เราบอกอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญ ทำบุญแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการมานะคะ คนที่ ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะ ไม่ใช่ทำเพื่อหวังว่าจะได้ ทำด้วยจิตที่ว่าเอ้ย เราอยากที่จะให้จริงๆ อะไรประมาณนี้ มาต่อกัน ที่เรื่องของการเงิน การเงิน เหนื่อยนะ หาเงินคนเดียว แล้วเงินก็ออกไป แต่ว่าเป็นอะไรที่ออกไปแบบว่า คุณโอเคกับการเสียเงิน เสียเงินไปกับการท่องเที่ยว เสียเงินกับการซื้อความสุขให้ตัวเอง ถึงแม้ว่าจะหามาเหนื่อย แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบว่าสุดท้ายก็ได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง ได้แบบว่าคุ้มค่ากับเงินที่หามาแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ดีดีการเงินไม่มีปัญหาอะไร ก็คุณวางแผนการเงินดีอยู่แล้วแหละ แต่มันแค่เหนื่อยเฉยๆเหนื่อยแบบเหมือนเหนื่อย แต่ว่ามีโอกาสที่คุณจะได้เสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว ซึ่งเป็นการเดินทางที่พอใจมากๆ แล้วการเดินทางเนี้ย อาจจะนำพาโอกาสดีๆมาให้กับคุณได้ด้วยนะคะ บางคนมีโอกาสได้เริ่ม เหมือนมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะเป็นงานใหม่จากช่องทางอื่นๆ มีคนเสนอ บางคนได้รับของมีค่าในเดือนนี้ด้วยนะคะ ได้รับของมีค่า ได้รับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเดือนนี้ด้วย แต่ว่าคุณจะดูระแวงอะ ดูแบบเหมือนกลัว คือการเงินคุณไม่ได้แย่หรอก แต่คุณแค่กลัวว่าวันหนึ่งจะต้องกลับไปเป็นแบบเดิม วันหนึ่งฉันจะไม่มีเงิน วันหนึ่งฉันจะเป็นยังไง แต่ว่ามันจบแล้วนะ ทุกอย่างที่มันหนักๆมาในเรื่องเนี่ยของการเงินจบแล้ว คุณมีโอกาสใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาต่อไปนี้การเงินคุณจะเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะคะ เงินจะไม่ขาดมือจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เหมือนเดิม ไหว้ตามที่เราบอกไป ขอดู หน่อยค่ะว่าการเงินต้องระวังอะไรไหม ระวังรายจ่ายที่จะเข้ามาแบบกระทันหัน รายจ่ายที่จะเข้ามาแบบกระทันหันของหายของพังกระทันหันนิดนึงนะคะ แล้วก็ โชคลาภ โชคลาภมีเข้ามาเป็นของมีค่าจากคนที่เข้ามาคลั่งรักคุณ คนที่เข้ามาพิศวาสคุณ 1111 หรือเปล่า ไม่รู้ มีโชคลาภ มีโชคลาภเข้ามาเล็กน้อย โชคลาภจากคุณแม่ อาจจะเป็นได้หมดนะ โชคลาภไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเสี่ยงโชคนะ อาจจะเป็นของมีค่าอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ มาดูความรักกัน ขอดูสถานการณ์ความรักของคุณหน่อย แป๊บหนึ่งเมื่อย ขอขยับท่านั่ง สถานการณ์ความรักของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ทำแต่งานนะที่ผ่านมา มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามา แต่ว่าไม่สนใจ สนใจแต่เรื่องของงานเงินเท่านั้น บางคนเป็นรักออนไลน์ เป็นรักต่างชาติเข้ามานะคะ คนที่มีคู่ก็ดูดีนะ แต่ว่าแบบ เป็นเดือน เป็นเหมือนที่ผ่านมาคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยอะที่ผ่านมาคุณโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน เพราะคุณรู้สึกว่า ความรักมันยังไงก็ได้ แต่ว่าขอมีเงินก่อนอะไรประมาณนี้ คุณเลยดูแบบว่ามุ่งมั่นทำแต่งานนะคะ ที่ผ่านมาเหมือนทำแต่งาน สนใจแต่งาน ไม่สนใจอะไรเลย คนที่เข้ามาก็ใครไม่ดีคุณก็ตัดทิ้งเลยอะไรประมาณนี้ มาดูคนโสดสิ อุ้ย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  ความรักคนโสดธาตุไฟ ว้าว มีคนเข้ามานะเนี่ย ว้าว <laughs> ดีจังเลย โอ้ ไหนดูสิ อ่ะ ค่อยๆดู คนโสด คุณอยู่ในจุดที่อยู่ตัวแล้วแหละ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะ ความรักก็เรามองว่า <coughs> เรียกว่ายังไงดี มีคนเข้ามาหาคุณนะ บางคนมีเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วด้วย แต่เดือนนี้ถามว่ามีไหม เรารู้สึกว่ามีการติดต่อเข้ามาจากใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ ไหนดูซิว่า เด็กถือดาบกับ10ไม้เท้าคืออะไร จะมีการติดต่อเข้ามาแบบกระทันหัน มาจากคนคนหนึ่งที่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากที่จะคุยกับเขาสักเท่าไหร่ คือเมื่อก่อนคุณคุยกันถูกคอ แต่ว่าอยู่ดีๆมันมีอะไรไม่รู้เกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยอยากที่จะคุยกับเขาสักเท่าไหร่ เขาจะติดต่อเข้ามาคุยกับคุณ ติดต่อเข้ามาขอเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ดูซิว่าใครจะติดต่อเข้ามาหาคุณ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เหมือนแยกย้ายไปมีความสัมพันธ์กันใหม่ โอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะ แล้วก็เหมือนแยกย้ายไปมีความสัมพันธ์ใหม่กัน มันเป็นเหมือนแบบปัญหามันหลายอย่างมากๆคุณอาจจะยังคนเนี้ยไม่ใช่แฟนเก่า เป็นคนที่คุณเคยคุยแต่ยังไม่ได้คบสถานะไม่ชัดเจนแล้วมันเหมือนมันมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะมากมายทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อ ทีเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเขาจะกลับเข้ามาขอพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะกลับเข้ามาเหมือนขอเยียวยามีบางคนเป็นชาวราศีธนูได้นะคะราศีเมถุนราศีกุมภ์ได้นะคะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้ราศีตุลโดดเด่นมากๆแล้วก็มันจะเป็นเหมือนแบบ <coughs> เขาจะเข้ามาเหมือนเยียวยาจิตใจเป็นมีโอกาสเป็นคนไกลได้คนไกลคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณอ่ะแล้วก็ ไปไปกลับกลับกันมาหลายรอบแล้วแล้วรอบเนี้ยเหมือนจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีกับคุณ กลับมารอบนี้เหมือนความสัมพันธ์ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนช่วงเวลาที่แบบไม่ได้เขาตีกับตัวเองอยู่ว่าเขาจะเอายังไงดีเขาจะทำยังไงดีในความสัมพันธ์นี้อะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วอะ เขาจะแบบปล่อยเบอร์ปล่อยเบอร์แล้วก็แบบเข้ามาเนี่ยไพ่ปิดเป็นไพ่ดีทุกครั้งเลยเห็นปะเนี่ยไพ่ปิดเป็นไพ่ดีทุกครั้งเลยคือเขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วคุณควรเปิดโอกาสให้เขาไหม เปิดโอกาสได้นะเนี่ย reunion จริงๆคุณเปิดโอกาสให้เขาได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่ bye bye แล้วหมายถึงว่าอะไรที่มันไม่ดีเมื่อก่อนนะดู bye bye แล้วเขาดูเข้มแข็งมากขึ้นดูโตมากขึ้นนะคะขอดูบทสรุปของคนโสดในเดือนนี้หน่อย เนี่ยเป็นการกลับมาของคนเก่าๆคนที่มีอีโก้คนดื้อๆคนอยู่ไกลกลับมาของคนเก่าคนไกลคนที่ดื้อๆชาวราศีเมษเหมือนกันได้ชาวต่างชาติได้ เขาดูเหมือนแบบว่า เรียกว่ายังไง สุดท้ายอ่ะเขาก็จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ขอเริ่มต้นใหม่กับคุณกลับเข้ามาดูแลคุณอีกครั้งหนึ่ง คือเขาแค่รู้สึกว่าไอ้ชีวิตที่มันไม่มีคุณมันก็มีไม่มีมันก็ไม่แบบมันไม่ดีอ่ะเพราะงั้นขอมีดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะเนี่ยเขาเลยจะวนเวียนกลับเข้ามาส่วนคนที่ไม่ได้อยากได้คนใหม่จะเข้ามาไหม โอ้โห <laughs> คนใหม่อ่ะเข้ามานะแต่ว่าคุณไม่ได้ชอบคือคุณมีคนเข้า มาชัดเจนกับคุณเลยแต่ว่า คุณไม่ได้ชอบ มันเป็นฟีลแบบว่าคนที่เข้ามามีไหมมีแต่ยังไม่ถูกใจอะไรแบบเนี้ยจะเป็นแบบว่าการกลับมาของคนเก่าแต่ว่า แบบคนเก่าๆที่จะกลับเข้ามา ก็ลองแบบว่าดูดีๆก่อนแล้วกันเนาะว่าเขาเข้ามา เขาจะชัดเจนกับเราได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนดูแบบว่าถ้าอยากคุยก็คุยแบบคุยก่อนได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อุ้ย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ โอ้โห ไม่ต้องห่วงหรอกความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะได้ครบแหละนี่ไงน่ะนี่ไง <laughs> ไหนดูดิสี่เหรียญคืออะไร ไม่มั่นใจกันใช่ไหมล่ะพอมันเป็นเหมือนแบบว่าอะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสรุปก่อนว่ามีโอกาสที่เดือนนี้จะได้ขยับความสัมพันธ์ได้ชัดเจนด้วยกันนะคะแต่ว่าที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนแบบว่า คุณอะไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงคุณเลยมีความกังวลไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบเต็ม 100% ส่วนตัวเขาเองก็นิ่งๆไม่ได้สนใจเรื่องของความรักดูแบบเดาใจยากอะไรประมาณนี้นิดนึงนะคะแต่ว่าโอ้โหเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้รับความชัดเจนมีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์กันค่อนข้างที่จะดีเขารักคุณนะเขาหลงคุณด้วยเนี่ยอยากที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันกับคุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมๆกันกับคุณ ไหนดูดิเจ็ดดาบคืออะไรล่ะ แต่ว่าด้วยความที่คุณอ่ะไม่มั่นใจในตัวเขามากกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่มั่นใจในตัวคุณคุณอ่ะไม่มั่นใจในตัวเขาเพราะว่าเขาอ่ะดูแบบเหมือนกระล่อนดูแบบว่าไปเรื่อยดูน่าจะคุยเยอะอะไรแบบเนี้ยดูรักสนุกไปวันๆคุณเลยดูไม่มั่นใจว่าเขาเป็นคนพูดจาดีอ่ะคุณก็เลยแบบต้องมีคนมาจีบเยอะแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยมันเลยทำให้คุณไม่มั่นใจคุณสามารถเชื่อใจคนคนนี้ได้ไหม คุณเชื่อใจเขาได้นะเพราะว่าเขาจะดูเหมือนเจ้าชู้ก็จริงแต่ว่าเขารักคุณจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ ถ้าไม่ถูกใจเขาจะไม่คุยเพราะฉะนั้นเลือกเยอะมากๆคนคนนี้ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะคุยกับใครไปแบบมั่วๆอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูบทสรุปความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้หน่อย โอ้โห ไหน5ดาบคืออะไรเอ้ย5เหรียญคืออะไรอ่ะจบ มีโอกาสนะที่คุณกับเขาจะได้คบกันแต่ว่าคุณอะต้องลดความระแวงในตัวเองลงลดความกังวลในตัวเองลงบางครั้งแบบจะทำให้เขาถูกใจคุณแบบ 100% มันเป็นไปไม่ได้ จะเป็นแบบนั้นมากกว่าเพราะว่าในเดือนนี้ถ้าคุณปล่อยจอยในความสัมพันธ์ปล่อยใจสบายๆในความสัมพันธ์นะคะมีโอกาสนะที่คุณกับเขาอะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นคบกันเลยแต่คุณต้องไปสบายๆถ้าคุณไปแบบเครียดๆไปแบบว่าเหนื่อยๆกดดันในความสัมพันธ์อะทะเลาะกันแล้วห่างกันแน่นอนเพราะฉะนั้นเดือนนี้อยู่ที่คุณแล้วนะว่าคุณจะทำยังไงถ้าคุณแบบว่าปล่อยใจสบายๆเขาเองก็ปล่อยใจสบายๆก็มีโอกาสที่จะได้คบกันแต่ว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันตบมือครั้งเดียวไม่ดังใช่ไหมล่ะถ้าสมมติคุณรู้สึกว่า เราก็ปล่อยไปแล้วอะแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจก็ยังเป็นแบบเดิมอันนี้ต้องพิจารณาแล้วว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเขาโอเคจริงหรือเปล่านะคะ มาดูกันคนมีคู่ คนมีคู่ คนมีคู่เพิ่งจะผ่านการทะเลาะอะไรกันมา ผ่านการทะเลาะกันมา แต่ว่าตอนนี้กลับมาคืนดีกันแล้ว มันอยู่ในจุดที่กำลังฟื้นฟูเยียวยาความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนให้ดีมากขึ้น เป็นการเริ่มต้นกันใหม่ เป็นการพูดคุยปรับความเข้าใจกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นิสัยเดิมๆยังคงอยู่แหละ แต่ว่ามันดีขึ้น ที่ผ่านมาเหมือนแบบว่าทะเลาะกันแบบหนักๆรุนแรงอะ แล้วแต่ตัดกันไม่ขาดสักที ในตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามีโอกาสแล้วที่จะได้ลองกลับมาพัฒนากันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดูว่ามีความเป็นครอบครัวกันมากขึ้น มีความสุขกันมากขึ้น ประคองความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ใครที่ทะเลาะอะไรกันไงก็มีโอกาสจะได้คืนดีกันตามที่ไพ่บอก ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการพยายามเรียนรู้ พยายามปรับตัวและให้อภัยกันและกันนะคะ เพราะว่าคุณสองคนตัดกันไม่ขาดหรอก คุณสองคนดูแบบว่า ผูกพันกันนะอยู่ด้วยกันมามากกว่าการเป็นคนรักการเป็นแฟนกันแล้วอะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณคือ เขาไหนดูดิ เขามีความรู้สึกรักคุณนะ มีความรู้สึกมั่นคงกับคุณ แต่ว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นมาค่ะ ในตอนนี้มันเลยทำให้เขาดูนิ่ง ดูอยากที่จะถอยออกไปพิจารณาความสัมพันธ์ของตัวเองก่อน พิจารณาว่าควรจะทำยังไง แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาก็จะเข้ามาพัฒนาเข้ามาเยียวยากับคุณนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะได้รับการเยียวยา มีความสุขด้วยกันนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3 ก็มองว่าทุกอย่างจะจบ เขาจะดูมีความนิ่งมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะอยู่ในจุดที่ ประคองกันไปได้ มีความช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป The Tower ขึ้นมาคือ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว คืออะไรที่เคยทะเลาะกัน อะไรที่มันเป็นเรื่องราวในอดีตอะค่ะ ให้ลืมมันไปแล้วเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ต้องคิดมาก อย่าจมอยู่กับอดีต ดึงตัวเองกลับมาให้เข้มแข็ง ให้เข้มแข็งเหมือนที่คุณเคยเข้มแข็ง แค่นั้นก็พอนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ออราเคิลกับไพ่นางฟ้ากัน เอ้ย มาดูไพ่นางฟ้า ติด ไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับความรักของชาวธาตุไฟในเดือนนี้คะ ฟังสัญชาตญาณของตัวเองให้ดี พูดคุยกับคนรอบข้างเยอะๆ ทั้งกับคนรักหรืออะไร โอ้โห คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ พูดคุยกับคนรอบข้างให้เยอะๆ อย่าเก็บตัวเอง อย่าปิดตัวเองมากมายนะคะ เพราะว่า เดือนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเดือนแห่งการสื่อสารของคุณแหละ มาดูการเสริมดวงกัน ไพ่อันนี้อาจจะเปิดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีรูปที่ไม่เหมาะสม เดี๋ยวโดน YouTube แบน ดูก่อนว่าเหมาะสมไหม ได้ ไหว้เกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าตาก พระนเรศวร องค์พ่อปิยะ แล้วก็ไหว้พระได้นะคะ เสริมดวงในเดือนนี้ อะไรอีก ไหว้พระสังกัจจายนะคะ ช่วยเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวกับโชคลาภเงินทอง ขจัดอุปสรรคอันตรายที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะชาวราศีธาตุไฟ เดือนนี้ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกคนทำอะไรก็สมหวังกันทุกๆเรื่องนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้านะ